สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเบิ่งอัน ผลไม้ในสวนเด้อจ้ะอันนี้อยู่เฮียนเนาะจ้ะเนาะ สิพา บริเวณเฮียนนี่มีหมากไม้อิหยังสิพาเบิ่งจ้ะ ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งได้เลยจ้ะ พี่น้องมาเบิ่งหมากกัน อันนี้เนี่ยล่ะจ้ะนี่ หมากเชอรี่ เบิ่งเนี่ยล่ะจ้ะนี่เต็มต้นอยู่จั่งใดสิกิน ทัน เบิ่งล่ะจ้ะ แดงใจวายอยู่มีแต่กระแตมาลักกิน ดกจ้ะนี่ สิพาเบิ่งผลไม้ ช่วงนี้มันมีอิหยังแหน่ คุณแม่จ้ะ เต็มต้นแดงใจวายอยู่ คุณแม่จ้ะหน่วยมัน ว่ามันบักแอปเปิลหน่อย หลายจ้ะ ดกปานหยังเทิงเป็นดอก พี่น้อง อันนี้แม่น แม่นหมากม่อนไข่จ้ะ กำลังเป็นกัน เป็นอยู่วัดปีแม่จ้ะ ม่อนไข่ต้นจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะเป็นอยู่วัดปี พอได้อยากได้กินมาจ้ะอันนั้นก็แม่นบักเขียบบักหยังนะจ้ะ ไปสิพาไปเบิ่งอัน มาพี่น้องบัดนี้สิพามาเบิ่งอันบักส้มโอ โอ้ยบักนาวต้นนี่ล่ะสิตายแม่จ้ะ หมากโลนกองเอดีอยู่ เก็บอยู่ว่าเศร้าจ้ะพุ่นหมากมัน มาเบิ่งจ้ะนี่ มาเบิ่งบักส้มโอจ้ะพี่น้องดกดก จ้ะ จ้ะ หมากดกพุ่น อยู่ในสวนเจ้าของจ้ะ ทั้งโลนทั้งอันโลนถิ่ม เบิ่งจ้ะหมากมัน ดกคักดกแน่จ้ะ ดกเต็มต้นจ้ะนี่ หมากดกคักดกแน่ เบิ่งสิพาไปเบิ่งบัดเนี่ยพาไปเบิ่งบักบักสีดาเนาะจ้ะ สีดาบ้าน แล้วมาเบิ่งบักสีดาบ้านเฮาจ้ะ มาเบิ่งพี่น้องว่ามันดก คักดกแน่บ่จ้ะ ดกจ้ะ กำลังเป็นแม่จ้ะ กำลังเป็น ซุ่มเก็บไปเรื่อยก็มี หน่วยมัน พุ่นจ้ะอยู่เทิงๆพุ่น แนวกินในหัวในสวนเฮาก็ ก็พอมีอยู่จ้ะนี่พอได้อยากได้กินพอบ่ได้ซื้อเพิ่น อันนี้ก็แม่นอ้อยปลูกเอาไว้แถวแนว กล้วยจ้ะนี่ อยู่คู่หม่องคู่บ่อน ปลูกไว้พอบ่ได้ซื้อเพิ่นจ้ะ หมากอันนี้มันอยากเป็นนั่น เป็นแมงมาจ้ะ เฮาบ่ใส่ยาใส่หยังเนาะจ้ะ หมากเขียบก็สิอยู่สูงแน่ มีหมากเขียบมีอั่น หมากลำไยหมากลำไยปีนี้ตัดงามันลงมันสูงแม่จ้ะนี่ ถ่ายบ่เห็น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อันนี้แม่นมะละกอพันธุ์เตี้ยที่ตอนไว้จ้ะ พร้อมที่สิเอาลงปลูกพร้อมสิสิเป็นหมากแล้ว ดอกไม้จ้ะ อยู่ในสวนก็หลายอยู่ อันนั้นมันบักฮุ่งเตี้ย บักยมทั้งต้นก็ดกดกเด้อจ้ะ เอาแค่นี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ